มาสร้างปรากฏการณ์ The Expert ปลุกฝัน
รู้ใช่ไหมว่าถ้าทำให้ลูกสาวซึ่งเป็นลูกสาวคนที่ผมรักที่สุดเสียใจหรือผิดหวังอะไรจะเกิดกับตัวคุณ
ก็รับของแม่ไปมันก็จบแล้วพี่คอส
เอาตรงๆว่าถ้าเกิดว่าเขาเอาแหวนแม่ตัวเองถ้าเขาเป็นคนมักง่ายอย่างนี้ตัวเองจะรับเขาได้ไหม
สิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าคุณตัดสินใจที่จะทำอะไรไปแล้วจะรับหรือไม่รับเนี่ยคุณอย่ากลับหันกลับมามองอีก
เหมือนที่เขาเคยสัญญาปากกับแม่ ว่าจะดูแลลูกคนสุดท้องคนนี้ ให้ดีที่สุด
นี่ไงเป็นไง
เรียนเชิญนะคะ
เร็วไหมคุณยุทธ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ความฝันเป็นปรากฏการณ์
คืออยากจะเปิดร้านอาหารนะครับเล็ก
ๆต่อเดือนนะ3-5 หมื่นบล็อกเดียวอันนี้มี200,000ไม่พอหรอก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง wait a one second ก็โอเคผมชอบพี่เอเขาก็บอกว่าเนี่ยร้านนี้โอเคเลยน่าจะเหมาะกับยูน่าจะขายได้ดีครับ
ออลี่พอมีพวกแหล่งวัตถุดิบที่มันแบบว่า ถูกกว่านี้ไหมอะ
ถือว่าร้านเนี่ยจะเล็กๆนะครับแต่ว่าคือสำหรับผมเอง ภูมิใจมากกับร้านเนี่ยแล้วผมอ่ะจะทำให้ดีที่สุด เท่าที่ผมจะทำได้ครับ
คุณอ้นผู้มีความฝันอยากทำโครงการรีสอร์ทของตนเอง
ที่สวยมากเลยเนี่ย
สวยไหมพี่
สวยมากเลย
โปรเจกต์นี้มันดันไปจนถึง120 ล้านเลยหยวน
ทำไมคุณอ้นไม่ลองกลับไปมองสิ่งที่คุณอ้นมีอยู่แล้วที่บ้านนะครับตัวหอพักที่มีอยู่แล้วนะครับเป็นการลงทุนที่คุณอ้นแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับ
แม่รู้สึกตื่นเต้นและอดใจรอที่จะทำให้พ่อกับแม่ได้เห็นหน้าลูกไม่ไหวแล้ว
เราคิดว่าค่าใช้จ่ายมันประมาณเท่าไหร่
เกือบแสนแหละหรือว่าอาจจะ
built-in เนี่ยนะ
ถ้าสมมติว่าเราซื้อเฉพาะส่วนที่จำเป็นมาก่อนเครื่องฟอกอากาศ มันก็จะ save ไปได้
เด็กๆอย่างเงี้ย preschool อย่างเงี้ยต้องจองกันไว้ตั้งแต่ประมาณคือล่วงหน้า2 ปีอ่ะ
โอ้จริงเหรอครับพี่ ก็ตื้นตันใจครับ รู้สึกดีใจมาก มากๆครับ
ทุกใบมีเหตุผลในการใช้ครับพี่
สุขที่สุดของการก็คือใช้เต็มที่ไงกดเต็มวงเงินไงทุกก็คือเวลารวมๆมาแล้วจ่ายทีแบบสรุปยอดเงินมาแล้วเดือนนี้จ่าย 15,000 หมดเงินเดือน 15,000 จ่ายหมด 15,000
คนที่ไม่มีวินัยการเงินไม่ควรเป็นหนี้ด้วยประการทั้งปวงเพราะมันเละค่ะภาษาการเงินเขาเรียก financial mess ก็คือความเละเทะตุ้มเป๊ะทางการเงิน
ครับคุณอูไม่กำจัดในส่วนที่เป็นตัวต้นเหตุก่อน มันก็จะมีผลสืบเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อูมใช้เวลาหลังจากทำงานประจำออกหาลูกค้าอย่างจริงจัง
เก่งมากอูมเยี่ยมเยี่ยมมาก
เลี้ยงหนูมาเยอะเลยหนูก็เลี้ยงจ๋าว่าอันนี้ให้จ๋า เก็บไว้ซื้อขนมนะ
นี่นะลูก ลูก
รายจ่ายมันค่อนข้างหนักอยู่สำหรับ ชีวิตในแต่ละเดือน ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ท้อมากค่ะ แล้วถ้าอนาคตที่เราไม่มีแรงที่จะทำอะไรแล้วล่ะ เราจะอยู่ยังไง
สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องมีการเก็บเงินไว้สำหรับยามเกษียณ ค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยหลังเกษียณเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 70% ของค่าใช้จ่ายในปัจจุบัน
แล้ววางภาพหรือว่าวางแผนอะไรไว้บ้าง
ส้มอยากมีอะไรที่ทำเป็นของตัวเองส้มว่าความฝันมันอยู่ไม่ไกลอะค่ะ เพียงแค่เราลุกขึ้นมาทำลงมือทำสักวันนี้วันที่คุณยังมีแรงอยู่ วันที่คุณรู้สึกว่าคุณยังมีพลังอยู่ในใจ
ด้วยความรักที่เธอนั้นให้มา
สวัสดีครับผมยงยุทธทองอุบลครับชื่อเล่นยุทธครับผมตอนวิวาป่าฝันครับ
สวัสดีค่ะวรปยาสมบัติสิรินะคะชื่อเล่นชื่อปาค่ะตอนร้านในฝันค่ะ
สวัสดีครับธนนท์ตั้งใจรัตนกุลครับชื่อเล่นเก่งครับตอนฝันพัฒนาเพื่ออนาคตครับ
สวัสดีค่ะจุฑามาศใจเย็นนะคะชื่อเล่นชมพู่ค่ะตอนฝันเพื่อลูกอะค่ะ
สวัสดีครับจตุรงค์ศรีสุพัฒนกุลครับผมชื่อเล่นต้นตาลครับตอนปลดหนี้ครับผม
สวัสดีค่ะจันทิมาแซ่อั้งนะคะตอนฝันบั้นปลายค่ะ
ครับผม6ความฝันสุดท้ายของรายการเราในซีซั่นแรกนะครับถึงแม้ว่าแต่ละความฝันจะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไปแต่ว่ามีแกนอยู่อันหนึ่งที่ผมจับได้นะฮะคือเรื่องของความรักใช่ไหมครับคุณทวี
ใช่ครับทุกๆความฝันเนี่ยมันเกิดจากความรักนะฮะไม่ว่าจะเป็นรักคนอื่นหรือรักงานนะฮะหรือรักสิ่งที่เราจะทำทั้งหมดความรักแล้วก็ความหมกมุ่นเรียกว่า passion นะฮะก็คือ เชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ในสิ่งนี้แล้วก็ประเมินตัวเองว่าจริงๆตัวเองอยู่ในศักยภาพที่ทำได้ในช่วงอายุของตัวเอง
ครับซึ่งแน่นอนว่าเราเน้นเรื่องความรู้เน้นเรื่องประสบการณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่พวกเราให้ได้แต่ว่าเรื่องความรักตรงนั้นความพยายามตรงนั้นคุณต้องมีของคุณเองไม่มีทางที่คนอื่นจะหาให้คุณได้เลยนะฮะเพิ่งผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองสำหรับฝันบั้นปลายชีวิตนะฮะ ทำไมคุณจันถึงมาทำฝันบั้นปลายชีวิต
ด้วยอายุมั้งคะ
คือได้ข่าวว่าคิดเรื่องเดียวกับคนต้นฝันของเรากันอยู่ใช่ไหมฮะณตอนนั้น
จริงๆทุกคนน่ะฝันอยากจะเกษียณแล้วมีความสุขในการที่จะเกษียณใช้เงินหลังเกษียณแต่บางคนอาจไม่ค่อยหันมาให้ความสำคัญแล้วก็สนใจในเรื่องนี้ซึ่งคนต้นฝันเขาก็อายุไม่เยอะคุณส้มนะคะเขาก็มีความฝันที่จะอยากสบายวัยเกษียณเขาก็เลยเข้ามาปรึกษากับเรา
แล้วก็มีฝันเรื่องเดียวกันคือคิดเรื่องเดียวกันมาก่อน
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็เริ่มเก็บออมแล้ว
บางส่วนแล้วค่ะ
ฝันลำดับต่อไปเป็นเรื่องของการปลดหนี้นะครับผมคุณต้นตาลได้ไปช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งอย่าเรียกผู้ชายเลยเรียกว่าอีนี่แล้วกัน <laughs> คือเป็นคนที่มีแฟนเยอะมากนะฮะแล้วก็แบบใช้บัตรเครดิตสุรุ่ยสุร่ายนะครับแต่สุดท้ายกลับตัวต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ใช่
ครับผมความยากตรงนี้อยู่ที่ไหนฮะในรายการตอนนี้
จริงๆมันต้องอยู่ที่ตัวคนต้นฝันเองนะครับผมว่ามีวินัยในการใช้อย่างไรนะครับผมแล้วก็มีความแน่วแน่ให้คุณ มีความตั้งใจแต่ถ้าคุณไม่มีวินัย ยังไงนี่มันก็มาอีกแน่นอน
อ๋อโอเคฝันลำดับต่อไปฝันของคุณชมพู่ก่อนเป็นเรื่องของการมีครอบครัวมีลูกเป็นยังไงบ้างภารกิจตอนนั้นโจทย์คืออะไรครับ
ลูกคนแรกอย่างรายจ่ายที่เขาเตรียมมาให้เราดูเนี่ยค่ะบางทีคือมันมากเกินไปเราก็ให้เขาตัดบางส่วนมาเพราะหลังจากที่ลูกคลอดอะค่ะมันก็จะมีค่าใช้จ่ายหลังจากนั้นอีกเยอะแยะ
แล้วก็เรื่องการเก็บออมเงินเพื่อลูกในอนาคตสำหรับคนทั่วๆไปซึ่งจะต้องเริ่มเก็บเงินให้ลูกนะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยลูกจะต้องเรียน
ครับ ครับผม
แล้วเรียนสูงขึ้นเรื่อยๆใช้เงินมากขึ้นเรื่อยๆจะต้องเร่งออมเงินวันนี้ได้แล้วอย่ามัวเพลิดเพลินกับการใช้เพื่อเรื่องส่วนตัวทั้งหมด
ครับ ครับผม
นะอันนั้นคือประเด็น
ต่อจากคุณชมพู่นะครับคุณเก่งเป็นผู้รับผิดชอบความฝันที่ถ้าพูดถึงไซส์เรื่องเงินนะน่าจะใหญ่สุดในรายการเราแล้วนะครับเป็นความฝันที่
ครับ ใหญ่มากครับใหญ่มาก
ต้องการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับผมที่ดินแปลงหนึ่งให้กลายเป็นรีสอร์ททำไมเป็นไงมาไงครับตรงนั้น
ใช่ครับ ก็คุณอ้นเขาเป็นคนหนุ่มที่ไฟแรงครับแต่ยังมีบางเรื่องบางแง่มุมที่คุณอ้นอาจ จะลืมไปนะครับ
ครับผม
อย่างเช่นเรื่องก่อนที่รีสอร์ทจะเสร็จนะครับระหว่างนั้นเนี่ยมีค่าใช้จ่ายแต่ยังไม่มีรายได้เข้ามาคุณอ้นเขาอาจจะลืมตรงประเด็นนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่คุณอ้นเขาอาจจะลืมไปคือเขามีสิ่งดีๆที่บ้านเขาอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเขาได้ชะลอความฝันไปพัฒนาสิ่งที่มีที่ดีอยู่แล้วให้มันดีขึ้นไปอีกเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์กับณขณะนี้กับคุณอ้นได้ดีกว่า
แล้วใช่ไหมฮะ ครับผมมาถึงฝันต่อไปคุณปลาซึ่งไปกับน้องออลลี่นะฮะคิดว่าเขาได้อะไรจากการทำภารกิจนี้บ้างนอกจากเงินบ้าง
ค่ะ หนึ่งเลยประสบการณ์เพราะว่าปาเคยถามออลลี่ว่าทำไมถึงเปิดร้านอาหารออลลี่เป็นนักคือออลลี่เป็นนักดนตรีอยู่ที่อเมริกาซึ่งถ้าไปดูในอินสตาแกรมเขาเนี่ยคน
ครับ ครับ
follow เขาเยอะมาก ป้าถามทำไมไม่ทำต่อเขาบอกว่า เชื่อไหมว่าพ่อแม่ผมอ่ะเปิดร้านอาหารที่นู่นเลี้ยงผมจนโต เขาอยากกลับมาเปิดร้านอาหารที่ไทยเพื่อที่จะเอาเงินตรงเนี้ยเลี้ยงพ่อแม่เขา
อืม
คือความกตัญญูมันมาก่อนอ่ะปารู้สึกว่าปาชื่นชมเด็กคนนี้มากๆตรงนี้
ครับผม ซึ่งถ้ามองในภาพใหญ่กว่านั้นก็คือการที่ฝันของออลลี่จะเชื่อมโยงกับคนในสังคมได้คือการที่คนเราตอนแรกเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการตัวเองต้องคิดเรื่องอะไรบ้างซึ่งเท่าที่ฟังดูการเป็นลูกจ้างเขากับการเป็นผู้ไปจ้างคนอื่นนี่มันต่างกันเยอะ
ฮะ ใช่ พอเราเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยทุกเรื่องอยู่ที่เราหมด
ครับผม
ใช่ไหมแล้วที่สำคัญเนี่ยเราซีเรียสเพราะเงินมันเป็นเงินเราหรือเป็นเงินเก็บที่เก็บมาทั้งชีวิตเท่านั้นแหละวิธีคิดเราเปลี่ยนหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจากคนที่เคยเป็นลูกจ้างมีความคิดดีๆ
ครับ
พอมาทำธุรกิจเองคิดไม่ออก ตัน
เพราะมันความกดดันนี่แหละนะ
เพราะมันมีความกดดันอยู่ในเงินก้อนนั้นพอสมควรเพราะว่าเราอยากชนะเราอยากสำเร็จครับผม
ที่ประสบความสำเร็จแล้วรวยได้ในชีวิตนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าของกิจการต้องก้าวข้ามความกดดันเหล่านั้นให้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ จุดนี้ให้ได้ใช่ฮะแล้วก็บริหารจัดการมันอย่างเป็นระบบ
ครับผม
นะครับ
มาจะถึงเรื่องของคู่หนุ่มสาว
ครับ
ที่ต้องการจะแต่งงานกันตอนนี้เขาแต่งงานมาได้นานเท่าไหร่แล้ว
ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เรารายการเรามีทั้งคนเกิดในรายการนะฮะ <laughs> มีคนแต่งงานในรายการนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะฮะเรามีเซอร์ไพรส์นิดนึงครับเพราะว่าคุณแอร์กับคุณคอสนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราที่แต่งงานในรายการเหล่านี้นะฮะเดี๋ยวจะ phone in เข้ามาพูดคุยกับพวกเราครับผมสวัสดีครับคุณแอร์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณคอสครับผม
สวัสดีคุณทวีสวัสดีคุณสิงห์และก็สวัสดีคุณยุทธครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงครับแต่งงานกันมาสักพักแล้วความสุขดีไหมฮะหรือว่าเริ่มยุ่งยากแล้วครับช่วงนี้
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ก็ต้องค่อยๆปรับตัวครับมันไม่เหมือนกันอยู่คนเดียวอะครับตื่นมาแล้วเจอเขาคนแรกก่อนนอนก็เจอเขาคนสุดท้ายอะไร
แล้วเขา
น้ำเสียงดูแปลก
เงี้ย
คือเขาไม่แปรงฟันมันก็ไม่ได้สวยเท่าเขาตอนแปรงฟันแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
<laughs>
แล้วเรื่องของน้องนะครับคิดจะมีลูกอะไรหรือยังเรามีที่ปรึกษาอยู่ตรงนี้นะครับ
อันนี้ก็เครียดอีกเรื่องนึง
อ๋อเครียด
มี The Expert ปรึกษาเรื่องนี้ไหมครับ
อันนี้นี่ครับนั่งอยู่ตรงนี้เลยครับ Expert
ต่างคนอย่างต่างอยากจะเที่ยวอีกสักนิดนึงแล้วก็หลังจากนั้นก็น่าจะมุ่งมั่นเต็มที่นะครับ
เป็นคนตรงดีครับดีมากครับผมก็ขอบคุณนะฮะทั้งคู่ขอให้มีความสุขมากๆนะครับมีชีวิตแต่งงานที่มีความสุขต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับ
ผมสวัสดีครับ
ปลุกฝัน เรามาปลุกฝัน
อยากบอกว่าผมรักพี่บัวขาว
The Expert ปลุกฝัน